สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้มาสอนทำมาม่าต้มยำหมูสับครับ เป็นเมนูธรรมดาบ้านๆนะครับ ที่ใครๆว่างๆเบื่อๆก็อยากจะกินมันขึ้นมา อยากจะหยิบมันขึ้นมาทำนะครับ วันนี้เชฟเอามาทำแบบอลังการงานสร้าง เอาแบบไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านดังไปเลยครับ ดูครับ เอาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราลงไปลวกเลยนะครับ วันนี้ใช้สองห่อนะครับ แปลกนะครับ ห่อหนึ่งไม่อิ่ม สองห่อกินไม่หมด เป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ <laughs> จัดไปครับวันนี้เอาจุกๆไปเลยครับ เมื่อลวกได้ที่แล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนเลยนะครับ อืม ต้มน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ใช้น้ำเปล่า สามร้อยมิลลิลิตร ครับ เมื่อต้มน้ำเดือดแล้วเนี่ยครับ ใส่หมูสับลงไปนะครับ หมูสับใช้ สามร้อย กรัมครับ หมั่นช้อนฟองหน่อยนะครับ น้ำของเราจะได้ใสน่ากินครับ อ่า แล้วก็เบาไฟลงเล็กน้อยนะครับ เมื่อเดือดได้ที่แล้วเนี่ย ลงลูกชิ้นลงไปเลยครับ วันนี้ลูกชิ้นเชฟใช้ลูกชิ้นหมูนะครับ ใส่ได้ตามใจชอบเลยครับ ตามด้วยน้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะครับ พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนชาครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ถั่วป่นสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ช่วงนี้ดับแก๊สเลยนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอย ตามด้วยน้ำมะนาวอีกสองช้อนโต๊ะครับ ใส่มะน้ำมะนาวเนี่ยไม่ควรจะเปิดแก๊สอยู่นะครับ ไม่งั้นน้ำมะนาวจะขมนะครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เพิ่มความจัดจ้านด้วยการใส่ผงปรุงรสต้มยำที่มากับซองบะหมี่สำเร็จรูปนะครับ ลงไปด้วยอีกหนึ่งห่อนะครับ แซ่บเพิ่มขึ้นครับ นำน้ำต้มยำของเราลงไปราดลงในบะหมี่ที่เราลวกไว้เลยนะครับ โอ้โห แซ่บเวอร์เบอร์ตองนะครับ ตอนนี้ ผมจะเพิ่มไปอีกหนึ่ง option ด้วยกันใส่ไข่ต้ม ไข่เป็ดต้มนะครับ ลงไปอีกสองฟองนะครับ ผักชีโรยหน้า มะนาว โอ้โห น้ำลายมาเลยครับ น้ำลายสอแล้วครับ ต้มยำมาม่าหมูสับของเราสุดยอดจริงๆครับ ทำง่ายๆเลยนะครับ เพิ่มอรรถรสในการกินอีกระดับหนึ่งครับ